ปลูกผมทั้งทีเลือกให้ดีในครั้งเดียว ปลูกผมต้องเกศา
คัดครับผ่านครับผม มาซับหน้าแล้วก็แทนได้เลยครับผม
เอ๊ะน้อง ทำไมปลูกผมต้องเกศา
เอาไม่รู้เหมือนกันดิพี่แล้วพี่พูดได้ไงว่าปลูกผมต้องเกศา
เอ้าก็พูดตามสคริปต์ไง
พี่ปังไม่ยังไม่ได้ปิด
หืม อุ้ย
ปลูกผมต้องเกศา เพราะเกศามีเทคนิคปลูกผม NNN ที่ประสานนวัตกรรมล้ำสมัยในทุกขั้นตอนการปลูก ผลลัพธ์ดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่ออกว่าเคยปลูกผมมาก่อน มีการคัดสรรเครื่องเจาะรากผมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดทำให้อัตราการงอกมากกว่า 95% ร่วมกับเทคโนโลยีสมานแผลทำให้แผลเป็นแทบจะมองไม่เห็น และแผลหายได้ใน 3 วัน และเกศาไม่ได้หยุดพัฒนาเพียงเท่านี้ เรายังมีการอัปเดตนวัตกรรมล้ำสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้ผลลัพธ์การปลูกสมบูรณ์แบบที่สุด และมุ่งสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการปลูกผมตัวจริง
โม้เปล่าเนี่ย ปลูกที่ไหนก็เหมือนกันแหละปลูกที่ไหนก็เหมือนกันแหละปลูกที่ไหนก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนกันค่ะ เอางี้ถ้าพี่ปังยังไม่เชื่อ หมอขอท้าพิสูจน์เทคโนโลยีของเกศา พี่ปังดูออกไหมคะ ว่าใครปลูกผมมาก่อน แล้วใครปลูกผมที่เกศา
โอ้โหนี่คนนี้นะเห็นข้างหน้านี่รู้เลยเพราะว่าแนวที่ปลูกผมมาเนี่ยดูไม่เป็นธรรมชาติโอ้นี่เห็นด้วยเห็นรอยต่อที่ปลูกมาเลยครับปลูกผมมาแน่นอนแต่สงสัยจะไม่ได้ปลูกที่เกศาแล้วแบบนี้ขอพิสูจน์หน่อยนะครับแนวผมเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะไม่มีรอยต่อด้วยข้างหลังนี่ก็ ไม่มีแผลเป็น ขอโทษนะครับขอตรวจสอบหน่อยนะครับ โอ้ คนนี้ก็แนวผมเป็นธรรมชาติมากๆไม่เห็นรอยต่อของการปลูกผมเลย ด้านหลังก็ไม่มีแผลเป็นเลย สองคนนี้ ดูไม่ออกเลยครับว่าปลูกผมมา
ผมน้ำต้น เป็น TikToker และผมเนี่ยแหละครับ คือคนที่ปลูกผมกับ Kesa clinic ด้วยเทคนิค NNN เพราะเทคโนโลยีของ Kesa clinic เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ผมดูดีได้ทุกมุมมอง
ถ้าคุณหมอกล้าท้าเทียบเทคโนโลยีขนาดนี้ ผมเชื่อแล้วครับ ปลูกผมต้องเกศา